สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะมา test ระบบนะครับ แล้วก็ บอกวิธีการใช้งานนะครับของกล้องนะครับ Canon นะครับ PowerShot เอ ห้าสามศูนย์ นะครับ กล้องตัวนี้ครับ body โดยรวมก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ นะครับ ริ้วรอยก็น่าจะมี นิดเดียวนะครับ ที่มีรอยตรงหน้าจอเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตำหนิก็คือจอดวงนะเพื่อนๆนะครับ ดวงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังมองเห็นได้ชัดดีนะครับ Serial Number ของกล้องนะครับ สี่ตัวท้ายจะเป็น สองเก้าห้าสาม นะครับ แล้วก็จะมีสายคล้องข้อมือนะครับ มี Memory Card นะครับ สอง จิกนะครับเพื่อนๆนะครับ Memory Card สอง จิก นะครับ ถ่านที่ใช้นะครับก็จะเป็นถ่าน สอง เอ Alkaline นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆซื้อแบบผมเลยนะครับ สอง เอ Alkaline หรือว่าจะใช้ถ่านชาร์จก็ได้นะครับ ก็จะใช้ได้นานกว่ากันหน่อยนะครับ อันนี้ผมซื้อที่เซเว่นนะครับ เป็นถ่าน แบบไม่ชาร์จนะครับ สอง เอ Alkaline นะครับ ก็ใส่ถ่านเข้าไปก็ ดูเครื่องหมายด้วยนะครับ ก่อนใส่ถ่านเข้าไปนะครับ วิธีการเปิดกล้องก็คือกดตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้ปกตินะครับ นะครับ แล้ว กล้องนะครับ ถ้าใช้ไปสักพักนะครับ รู้สึกว่ากล้องจะกิน กินถ่านนะครับ กินแบตเตอรี่มากนะครับ แล้วก็จะขึ้น เตือนนะครับ แบตเตอรี่อ่อนนะครับ แต่ว่ามันก็ยังถ่ายได้อยู่นะครับ วิธีการถ่ายนะครับ เพื่อนๆก็ ให้กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องเขาก็จะจับโฟกัสให้นะครับ นะครับ แล้วก็เราก็กดย้ำลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับ แฟลชก็ออกดีปกตินะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับ นะครับ แฟลชออกดีนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการปรับโหมดต่างๆนะเพื่อนๆ ก็จะมีโหมด P นะครับ โหมด P นี่ก็จะสามารถเข้ามาเลือกตั้งค่าได้อีกนะครับ ก็จะมีตั้งค่า ไอ เอส โอ นะครับ แล้วก็ตอนนี้จะปรับเป็นโหมดต่างๆได้อีกนะครับ พวกโหมด Cloudy นะครับ ก็จะ ได้ภาพแบบออกโทนเหลืองๆนะครับ ถ่ายสวยเลยนะครับ โหมด Cloudy นะครับ แล้วก็จะมี นะครับ พวกถ่ายหลายช็อตตั้งเวลาถ่ายนะ วันนี้ก็จะเป็น สี นะครับ มีพวก ภาพโทนฟิล์มด้วยนะครับ เป็นสีฟิล์มสไลด์นะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็เข้ามาตั้งค่าดูนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ ถัดมานะครับ ก็จะมีบวกลบชดเชยแสงครับนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด P นะครับ แล้วก็โหมดถัดมาก็จะเป็นโหมด M นะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นแมนนวลนะครับ สามารถตั้งค่าเปิดปิดแฟลชได้นะครับ นะครับ ถ้าโหมด auto เขาก็จะ auto ทุกอย่างเลยนะครับ ก็ เวลาถ่ายก็แสงพอก็จะยิง ไม่ยิงแฟลชนะครับ แต่ถ้าแสงไม่พอจะยิงแฟลชนะครับ แล้วก็ ถ่ายคนก็จะมาที่โหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปคนนะครับ นะครับ ภาพบุคคลนะครับ ก็จะยิงแฟลชถ่ายคนสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ก็มีถ่ายวิวนะครับ ถ่ายวิวเสร็จก็มีถ่ายคนกลางคืนนะครับ แล้วก็มี เอส ซี เอ็น นะครับ ใน เอส ซี เอ็น นี้ก็สามารถเข้าไป เซตค่าได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็สามารถ ปรับโหมดได้ด้วยนะครับ โดยการเลื่อนซ้ายขวานะครับ นะครับ ก็จะมีถ่ายเด็กถ่ายในร่มนะครับ ถ่ายใบไม้ ถ่ายหิมะนะครับ ชายหาดพลุนะครับ นะครับ มีเยอะเลยนะครับในโหมด เอส ซี เอ็น นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นถ่ายภาพหลายช็อต พวกภาพไอ้อันนี้จะเป็นถ่ายภาพพาโนรามานะครับ แล้วก็จะมี พาโนรามาแบบไปทางซ้ายหรือไปทางขวานะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นโหมดถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูนะครับ ก็ เข้ามาโหมดถ่ายวิดีโอแล้วเราก็กด อัดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนอัดนะครับ แล้วก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ นะครับ สามารถซูมเข้าซูมออกได้ขณะ อัดวิดีโอนะครับ นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ถ้าเราอัดเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะครับที่เดิมนะครับ กล้องก็จะบันทึกให้นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าถ่ายแบบยกขึ้นถ่ายเลยก็ให้ตั้งไว้ที่โหมด auto แล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการ ตั้งเข้าโหมดถ่ายภาพ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็นไว้ดูรูปภาพนะครับ นะครับ ก็จะเป็นรูปที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวรูปเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไปให้ในโพสต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็สามารถเข้าดูได้นะครับใน Instagram นะครับ โดยพิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปได้เลยนะครับ ก็สำหรับกล้องตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบพวกเมนูก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะครับ รวมถึงตั้งค่าภาษานะครับ นะครับ พวกวันที่เวลาอะไรก็สามารถเข้ามาตั้งได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ จะมีกล่องนะครับ มีกล่องนะครับ แล้วก็เป็นงานกล่อง มีคู่มือพวกแผ่นซีดีอะไรต่างๆครับ เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ เป็นคู่มือของกล้องเลยนะครับ ก็แถมไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ เป็นงานกล่องเลยนะครับ ก็ ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ พูดตรงไหนไม่ชัดไม่เข้าใจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ เข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน YouTube นะครับ หรือว่าจะเข้าไปใน Google นะครับ ก็ มีพี่ๆหลายท่านนะครับ ได้รีวิวกล้องตัวนี้ไว้นะครับสำหรับผมก็ขอจบการรีวิวกล้องตัวนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ